เราได้ยินไหม โอเค เห็นเขาบอกบ่นเสียงจอยเบา
มาพูดคุยกันต่อนะคะคุณผู้ชมในช่วงแก้มือนะคะกับพี่พงษ์สมพงษ์เบญจเทพานันท์จากบริษัทหลักทรัพย์ AIRA ค่ะพี่พงษ์สวัสดีค่ะ พี่พงษ์ได้ยินเสียงจะไหมคะ เอ๊ะตอนนี้จะไม่ได้ยินเสียงพี่พงษ์แล้วอะ พี่พงษ์ได้ไหมคะ
ได้ยินเลยครับได้ยินจอยได้ยินพี่ป่ะ
อ้าวโอเค ได้ยินแล้วได้ยินแล้วตอนนี้เสียงชัดขึ้นไหมคะคุณผู้ชมเมื่อกี้นี้เปิดไมค์ไม่สุด
โอเค
<laughs> เมื่อกี้เปิดไมค์ไม่สุดตอนนี้เร่งไมค์ให้แล้วเสียงชัดขึ้นไหมคะมาดูกัน
ครับไม่ต้อง โอเค
คุณผู้ชมติชมมาได้ตล
ครับเดี๋ยวเรามา
อดทางเลยนะคะเดี๋ยวจะพยายามแก้ไขนะคะอยากให้คุณผู้ชมได้ติดตามรายการกันยาวๆพี่พงษ์วันนี้
ครับผมครับ
ยื้อ 1,300ต้องเรียกว่ายื้อสุดๆอ่ะคือรุ่งวันเช้า
ก็ พี่เคยบอกแล้วไงว่า1,300ไม่มีนัยยะอะไร นะครับ มัน แนวรับใหญ่ๆจริงๆเป็นกลายไปอยู่แถวประมาณ 1,280 นะครับแต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าโอเคนะเดี๋ยวเรามาดูเรามาแชร์กราฟกัน
ได้ค่ะพี่พงษ์แชร์กราฟมาด้วยนะ
ครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวพี่เป็น
แป๊บนึง
พี่พงษ์แชร์เนาะ เป็นพี่พงษ์แชร์เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง <laughs> ต้องเป็นอันนี้อ่ะพี่พงษ์แชร์ได้เลยค่ะ
โอเคอยู่ไหนเอ่ย ปุ่มแชร์อยู่ไหน
<laughs>
เดี๋ยวกันนะ
คุณผู้ชมเสียงชัดแล้วยังคะ
ตุกขัดขัด
โอเคงั้นแสดงว่าจะรู้ละจะเปิดไมค์ไม่สุดเอง ตอนที่ต่อสายนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวครั้งต่อไปจะพยายาม
ครับ
จะต้องแบบ memory เอาไว้ว่าจะต้องเปิดให้สุด อ่ะพี่พงษ์แชร์มา
เจอแล้วโอเค
ที่เป็นลูกศรเขียวๆมาอ่ะ
แค่ โอเคไปยัง
มาแล้วมาค่ะ อ๋อพอตีแบบนี้ปุ๊บมันก็เลย1,300มันก็เลยไม่ได้สำคัญเนาะ
มัน ไม่ซีเรียสนะครับมันจะเป็นรูปเทนนี้มากกว่าปรับสเกลนิดนึงรูปนี้จะอยู่เส้นนี้จะอยู่ข้างล่างนี้ เวลาเราตีเทรนเทคนิคของ Daily กับรายนาทีมันจะ สเกลมันจะ เพี้ยนนิดนึง นะครับ เนี่ย จะเห็นได้ว่า มันกลับตัว มาตรงนี้นะครับ แล้วก็เมื่อเช้ามันมีหางยาวๆมันก็เป็นดาบปักวิญญาณชนิดหนึ่งที่ลงไป1296นะครับแล้วก็ มีแท่งเขียวขึ้นมาประเด็นก็คือตรงรูปแบบนี้เนี่ยในแง่ของ trading นะครับมันบอกว่าพร้อมที่บ่ายนี้จะ rebound แล้ว นะครับเพียงแต่ว่าต้องปิด gap ที่1306ได้เนี่ยจะ rebound กลับเลยนะครับ rebound กลับรับใหญ่เพราะว่าณตรงนี้เนี่ยตกใจกันเมื่อเช้าตกใจกันคนที่ตกใจหยุดยาว สารพัดข่าวอยู่ๆก็ติดโควิดโผล่มาหนึ่งคน
อืม
นะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ย มันน่าจะสบายใจขึ้นนะครับน้องจอยเพราะว่าถ้าเราดูไทม์ไลน์ที่เขาไป เข้าเรือนจำแล้วตรวจเจอเนี่ยมัน วันที่6วันที่26แต่ตรวจเจอวันที่2เพราะนั้น ตั้งแต่วันที่26มาเนี่ย14วันคือวันนี้คือวันที่
อืม
8นะครับเพราะนั้นไม่มีติดเลยนะครับไม่มีดูแล้วเหมือนการเมืองไงไม่รู้
จริง
คนรอบข้างพ่อแม่พี่น้องก็ไม่ติดสักคน
<laughs> จริงๆจริงๆแล้วดีดีนะพี่พงศ์คือเหมือนกับเราได้หยุดเราเลยมีเวลาได้แบบได้
นะครับก็โอเคถือเป็น ดี ไม่งั้นนะเละ
<laughs> จริงจริงจริง
ถ้าวันศุกร์มาแล้วเละ
ๆอืม
30 จุดแน่นอนนะครับเพราะว่าคืนวัน พฤหัสซ้ำรอยมาเจอดาวโจนส์ลดอีก800นะครับวันศุกร์นี่
อืม
เละเลยนะครับวันนี้ เขาเรียกอะไรนะรอดตายต้องไปดู SET Index แขวนหลวงพ่ออะไร นะครับ
<laughs>
ก็รอดตายมา ก็จบตรงนี้ข่าวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การเมืองเรื่องของการเมืองไม่ค่อยซีเรียสหรอกซีเรียสเรื่องโควิดนะครับที่โอเค มันติดขึ้นมาแล้วเราก็มีเวลาพักหยุดยาว4วันแล้วรวมไทม์ไลน์แล้วโอเค
อืม
ไม่มี นะครับไม่มี นะครับ ก็โอเคแต่ตรงนี้ก็ดีอย่างหนึ่งนะครับ ไปเที่ยวช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคนไทยก็เริ่มไม่ใส่หน้ากากกัน แต่พอมีข่าวปุ๊บใส่กันตึ้ม ใครไม่ใส่นี่เป็นตัวประหลาดกลับมา กาดเข้มแข็งกันอีกรอบหนึ่งนะครับก็ดีนะครับก็ดีนะครับก็ต้องเตือนว่ามันมีเชื้ออยู่เพียงแต่มันยังไม่ติดณตรงนี้เนี่ย มันก็สะท้อนข่าวทั้งดาวโจนส์ทั้งโควิดไป เรียบร้อยแล้วเมื่อช่วงเช้าช่วง 10:30 นนะครับ แล้วก็เริ่มหายตกใจเริ่มฟื้นตัวกลับขึ้นมานะครับเริ่มมีการเก็งกำไรเล่นตัวเล็กตัวน้อยกันนะครับ
พี่พงศ์บอกว่าบ่ายนี้ถ้าเรากลับไปยืน
ครับ
1,306 ได้ภาพของการ rebound จะเกิดขึ้นต่อเหรอ
ครับ ครับก็น่าจะกลับไปใหม่ 1,320 หรืออาจจะได้ถึง 1,330 นะครับเพราะว่าเรามาดู Most Active นะครับ เนี่ย Most Active ตัวท่านผู้นำก็จะมีAOT นะครับเราดูส่วนใหญ่จะดูตรงแรงนี้นะครับ แล้วก็ เนี่ย ก็จะมี sell บ้างขายบ้างsell บ้าง buy selective buy ครับ AOT นี่เดี๋ยวเรามาดูกราฟกัน นะครับ ก็จะมี CPF นี่มีสัญญาณขายนะครับมันก็จะสลับคละกันไปไม่ถึงกับ วันนี้เอเชียนก็ดูดีเดี๋ยวเรามาดู ตัว AOT นิดนึง ที่บอกดีแล้วก็คือเราเคยคุยกันแล้วในงานในอาทิตย์2อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับว่าลุ้นอยู่ว่ารูป Head and Shoulder ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวก่อน
อืม นี่อย่างนี้ใช่ไหมถูกไหมอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อย่างนี้
<laughs> เดี๋ยวให้พี่พงษ์ตี
แล้วสำคัญว่า เดี๋ยวให้ดู นัยยะ เล่นตัวเลขนิดนึงนะนี่ไม่ได้ทำล่วงหน้านะครับตรงนี้ใช่ไหม
เรายกขึ้นไป
เรายกขึ้นไป
อืม
นะครับเพราะนั้น เราตีข้างล่างใหม่ แล้วเอาตัวอื่นออก เอาตัวอื่นออก นะครับ
พี่พงษ์บอกพี่พงษ์พูดถึง Head and Shoulder นี่คือก้อนนี้ใช่ป่ะ
ก้อนเนี้ย ที่ทำให้ดูอยู่เนี่ยก้อนนี้ จะเห็นได้ว่ามันเป็น channel พอดีพอดีกันเลยนะครับประมาณข้างบนนี้ก็อยู่ประมาณเนี้ยก็คือบวกลบนิดหน่อย นะครับ66 67ข้างล่างก็อยู่แถวๆเนี้ย นะครับก็คือแนวรับมัน ไม่มีอะไร 100% แต่มันประมาณถึงนี้ถือว่า90 95% แล้วนะ นัยยะก็คือรูปนี้นะครับเดี๋ยวตีวงกลมให้ดู
อืม อืม
นี่คือรูป
เนี่ยวาดอย่างนี้ใช่ไหมพี่พงษ์นี่คืออย่างนี้ถูกป่ะ
ใช่ เดี๋ยวกันนะ นานๆเห็นรูปสวยๆอย่างเงี้ยทีให้ดู
อืม อันเนี้ยพอแบบนี้ปุ๊บเราก็เลย
นี่คือรูปหนึ่งนะ
วัดจากวัดจากไหล่มาหัวแล้วก็ทาบกลับขึ้นไป
แล้วก็นี่อีกรูปหนึ่งนะ
อืม
มีสองตัวอยู่ในนี้มีสองหัวหัวบนหัวล่าง
<laughs> เออมีสองหัว
นะครับ ตรงนี้เบรกขึ้นมาเรียบร้อยนะครับหัวบนเราเรียก top นะครับ Head and Shoulder top เดี๋ยวภาษาก็เพี้ยนเทคนิค อันล่างก็คือ Head and Shoulder bottom
อื ม
Head and Shoulder bottom จะบอกสัญญาณซื้อ นะครับ Head and Shoulder top เนี่ยจะบอกสัญญาณขายเมื่อพอหลุดปุ๊บร่วงลงมาตาม target เลยปั้ง ตรงนี้เบรกขึ้นมาแล้วที่57นะครับก็เป็นสัญญาณซื้อนะครับ target ก็มองกัน65 66ก็เลยมองว่า มันก็มีค้ากันไปก็จะมีกลุ่ม เนี้ยดูโอเคกลุ่มท่องเที่ยว กลุ่มอะไรพวกนี้นะครับกลับมาในขณะที่ กลุ่มฟู้ดก็โอเคนะครับ เดี๋ยวตอบคำถามท่านผู้ชมกันเนี่ยเดี๋ยวอุตส่าห์ถามมาไม่ได้ตอบ <laughs> นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็จะมีแค่กลุ่มน้ำมันที่ยังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม
นะครับ
อืมอ่ะหลายตัวมีสัญญาณ
กลุ่มน้ำมันก็ต้องแยกนิดนึงนะ
อะไรนะคะพี่พงษ์
กลุ่มน้ำมันต้องแยกนิดนึงนะครับการที่ราคาน้ำมันลงเนี่ย เป็นผลเสียโดยตรงก็คือตัวสผ.นะครับเป็นผลเสียต่อสผ.แต่ว่า
อืม
เป็นผลดีต่อพวกปลายน้ำก็คือปูนใหญ่ปตท.GC IRPC พวกนี้น้ำมันลงเนี่ยต้นทุนก็ถูกลง นะครับต้องแยกนิดหนึ่งนะครับ
อืม อืมอ่ะงั้นมาดูกันที่คำถามที่ผู้ชมถามเข้ามาบ้างนะคะคุณผู้ชมบอกว่าไม่หลุดแล้ว
โอเค ครับ
<laughs> วันนี้พยายามไม่หลุดนะคะให้ดูยาวๆกันไปเลยนะคะ CPF พี่พงษ์เป็นอันดับ2เมื่อกี้นี้นี่ LOT ขึ้น CPF ลง
ครับก็ อันนี้ก็ดีนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะให้ดูเพราะว่าเราได้คอมเมนต์ขายตั้งแต่ตอน เดี๋ยวมาดูตรงทำไมถึงให้ขาย ตั้งแต่2 อาทิตย์ก่อนแล้วมั้ง เนี่ย พอมันหลุดตรงนี้ลงมานะครับ 32.50 บาทผมก็เขียน paper เลยนะครับ Technical Trading ของไอล่าที่จะออกทุกเช้าอยู่แล้วนะครับ Recommend Sell เลยหรือตามดูในเพจกระทิงอ้วน
อันนี้พี่พงษ์ใส่เส้นอะไรเข้าไปคะ
ได้นะครับว่า เส้น25 วัน
25 วัน
พอหลุดเนี่ยแผงลิตรเลยปับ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 เช็คราคาหมูราคาไก่ก็ยังอยู่ในราคาสูง ไม่เกี่ยวเลยนะครับเป็น technical sell
อืม ซึ่งวันนี้โหจะมาขายวันนี้มันก็
ก็ไม่ทันนะเพราะมันส่งสัญญาณขายได้32แล้ว
อืม เอ๊ะแต่มันมีข่าวลบอะไรป่ะพี่พงษ์
ครับ ไม่มีเช็คแล้ว
อืม
คงขึ้นมาเยอะเฉยๆ 75 วันก็เอาไม่อยู่มันดูแล้ว ลงหนัก เช็คราคาหมูราคาไก่ก็ยังอยู่ในราคาสูงโอเค
อุ้ย200อ่ะสอง <laughs> ไปสุดปลายที่200พอดีเลย
200เลย ก็จะซื้อก็ เบ็ดหน่อยก็ได้ทยอยซื้อได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็โลเดิมก็อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ29 สลึง
อืมอืม
ครับ
อันนี้เป็นได้เพราะว่ามันลงมาที่เส้น200
ครับ
นะคะสำหรับตัวของ CPF แต่ว่าเบื้องต้นไม่ผมไม่มีข่าวอะไรเนาะ ทำให้ราคาลง
เราเคยออกแล้วมั้ง
อ่ะไปดู ตัวลูกด้วย
รอด ตัวไหนอ่ะ
CPO ดูตัวลูกด้วย CPO พี่พงษ์
นี่เป็น downtrend นะเนี่ยต่ำกว่า200 วันอีกละ
อันนี้ใส่เส้น200ยังไม่ได้เปลี่ยนนะ
โอ้ผมดูแล้ว เห็นแล้วเครียดเลย
เอาออกเลย <laughs> เอาออกเลยดีกว่า แต่ดูเหมือน63 50 63มันก็พยายามยื้อๆอยู่นะพี่พงษ์
ก็หลุดหมด หลุด เดี๋ยวตีเทนใหม่
ปกติเขาใช้แค่เส้น200ใช่ไหมมีใครให้มากกว่านี้ไหม
ไอ้ยา ก็อยู่แต่แถว strong support นั่นนี่เป็นรูปแฟลตนะครับ
อืม
ก็ถ้าหลุด62 75ก็ไม่ลงเยอะก็61 50ก็ทยอยสะสมได้เพราะว่ามันจะเป็นลักษณะเหมือนตรงนี้ ค่อยๆสะสมแล้วมันก็ rebound เด้งรอบหน้าก็ ประมาณ66 67นะครับ
อืมตีคู่ขนานกันไปแบบนี้จะได้เห็นแนวรับแต่ว่าจริงๆมันก็เป็นรับที่ต่ำลงนั่นแหละ
แต่ไอ้สวยแล้วนะไอ้ใส่ให้ซื้อละ เป็น bullish divergence ยกสูงขึ้นเนี่ย
อืม สู้ไหม ไม่ใช่บอกสู้ไหมซื้อไหมพี่พงษ์ซื้อไหม ซื้อณเวลานี้ไหม
ซื้ อครับซื้อ
แต่ว่าก็เล่นในกรอบ
พอเห็นไอซ์แล้ว
sideway down ไปก่อนนะ
คือตอนนี้คือ pattern
ถูกปะ
เสน่ห์ของการใช้ RSI ก็คือตรงนี้ pattern เราไม่รู้ว่า มันจะเอาอยู่มันจะยังไงไหมแต่มันมีสายว่า มันมี bullish divergence มันโอเคมันพร้อมจะขึ้นแล้ว
อืม พี่พงศ์ขอย้อนไปตัว CPF นิดนึง คุณอรัญญาบอกว่าติดอยู่ที่ 33 ไม่อยากคัดจะถือต่อได้ปะ
ก็ถึงแนวรับ200แล้วไงก็ถือได้ยังบอกให้ซื้อเพิ่มได้เลย นะครับ
ถือได้แล้วถ้าเกิดว่าจะซื้อเพิ่มก็เบสได้เหมือนกัน เพราะว่ามันลงมาที่จะ200พอดีใช่ปะ
ใช่ใช่
มาที่ BEM BEM ซื้อได้ไหมคะ
เพราะว่าเราผสมนิดนึงในตัว CPF เนี่ยเนื่องจากราคาหมูราคาไก่ก็ไม่มีปัญหาอะไร นะครับทำลงมาอย่างนี้ก็น่าซื้อ คือพื้นฐานไม่เปลี่ยน เบมก็ ค่อยๆกลายสภาพเหมือนช่วงก่อนมีโควิดมันก็จะเป็นลักษณะ defensive stock มันก็จะเป็น sideway ในกรอบนะครับมันก็จะเป็นไม่แปลกใจที่มันจะเป็น รูป sideway นะครับ ตอนนี้เนี่ย มันก็เริ่มมาทำ ทรงนี้มั้ง น่าจะทรงเนี่ย sideway อยู่เป็นกรอบๆนะครับกรอบล่างกรอบบน ประมาณนี้ครับ short term ยังลงได้อีกไม่ต้องรีบนะรับอยู่ประมาณ 8.60 บาทนะครับ
คือตีพยายามตีเส้นให้เห็นแนวรับแนวต้านอ่ะจะได้กำหนดได้ง่ายๆหน่อย
ครับ
นะคะอาเซียนตามวันนี้ตามบ่ายนี้ทันไหมคะพี่อาเซียน เอเซียนอาเซียน เอเซียนห้องเย็นซีฟู้ด
ครับก็เดี๋ยวใส่เส้นหน่อยนึง
RSI อันเนี้ยไม่ค่อยดีเนาะ
นะ
RSI ของตัวเนี้ยไม่ค่อยดี
<laughs> มัน ยังไม่ใช่อย่างนั้น
ยังไง <laughs>
ไอ้ตรงนี้ดูยากมาก ตรงนี้
ก็ราคาทำ new high แต่ RSI ไม่ทำ new high อ่ะ
มันไม่ใช่ง่ายอย่างนั้น มัน ถ้ามองอย่างนั้นนะ มันเกิดขึ้นตั้งแต่ตรงนี้แล้วใช่ไหม
อืม
เกิดขึ้นตั้งแต่ ถ้าจะมองอย่างนั้นเนี่ย มันเกิดขึ้นตั้งแต่ตรงนี้มายันนี่ นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราพิสูจน์ทราบ กลับไปว่า ตั้งแต่ตรงนั้นเนี่ยมันอยู่แค่9 บาทเอง
อืม
ขายก็หมูไปแล้ว มันดูยากตรงนี้ดูยากมาก
<laughs> อืม
จะสอนยังไงก็ยังนึกไม่ออกมันเป็นความรู้สึก
<laughs>
มันเป็นความรู้สึก ตอนนี้ประเด็นก็คือว่ามัน ไอ้เรื่อง bullish divergence กับมันเป็นอะไรที่ ต้องว่างๆนั่งคุยกันยาวอ่ะมันต้อง
เออมันต้องดูตัวอย่างเยอะๆหน่อยนึงเนาะ
แต่อย่างนี้ไม่ใช่ คนส่วนใหญ่เชื่อว่าเป็นอย่างนี้ แต่จริงๆมันไม่ใช่ ถ้าใช่เนี่ยมันเป็นตั้งแต่ตรงนี้แล้ว
แต่
ขายกันตั้งแต่ตรง เนี่ยไม่มี new high ขายตั้งแต่7 บาท6 บาทแล้ว ใช่ไหม
อืม
มันได้มัน bearish มันตลอดทางเลย
ใช่
โอเค แล้วตรงนี้
วันนี้ตามได้ไหม
ได้วันนี้ซื้อได้เลยนะครับแนวต้านแรกก็อยู่ที่บริเวณ คือตอนนี้ food กับอะไรพวกนี้มันเทรนมันมาแรงมากจากโควิดนะครับ แนวต้านแรกอยู่ 11 บาท 80นี่เป็นรูปสามเหลี่ยมชัดเจนนะครับ แล้วก็เส้น25 วันเป็นตัวรับด้านล่างไม่ต้องตีเส้นเลยนะ ประเด็นก็คือว่า แล้วถ้ามันเบรก เราจะวัดยังไง มันเบรกเราก็จะวัด
แต่ตัวนี้เวลาย่อๆแรงแรง
ก็ เขาเรียกก็เป็นบุคลิกของเขาแต่ว่าขึ้นมันก็บ้า
เป็นบุคลิกของเขา
รอบหน้าเราไปก็โน่นเลยนะครับ14 บาทเลย ถ้าเบรก12 บาทได้
อืม
แล้วก็จะเป็น
อ่ะ
อันนี้จะเป็น wave 5 wave 4ที่มักจะพบจะเป็นแฟลตสามเหลี่ยมขนาดใหญ่ แล้วพอ กระชากขึ้นเนี่ย อันนั้น5แล้วต้องออกแล้ว แต่จะแรงมากสุดเลย นะครับ
อืม อ่ะถือว่าตัวนี้สวยนะถือว่าตัวนี้สวย
โอเค สวยเพิ่งขึ้นวันแรกเองครับ
ค่ะ
พักฐานเสร็จแล้ว
ธานีธานี
คู่กันเลยคู่นี้
ทิพย์ถามธานี
ธานีพักฐานก่อน นะครับ พักฐานก่อนรอให้หมดภาวะ
รอเส้น
overbought ก่อนรอเส้นก่อนห่างกัน คิดถึงกันมากมันต้องรอหากันอ่ะ จากกันมากห่างกันมากไม่ได้ต้องคอเคลียร์กัน แต่สำหรับเทรนใหญ่ของธานีเนี่ย มัน bottom out ไปแล้ว แล้วมันจะดี จะให้ run trend ได้เลยนะครับ short term ไม่น่าสนใจ short term ไปเล่น Asian ก่อน แต่
อืม
ใครมีอยู่ก็ run ไปนะครับสำหรับตัวนี้น่าจะไปได้ไกล ไกลมากนะครับ
คือที่มีอยู่ก็รันไปเพราะมันยังไม่ได้เสียสัญญาณแต่ที่ใครที่ยังไม่มีรอแป๊บหนึ่งให้เส้นมันขยับเข้ามาหาใกล้ๆนิดนึงก่อน
ให้มันมีความเสี่ยงน้อยลงนิดนึงครับ
นะคะสำหรับตัวธานี คุณวันดีถาม
แต่ว่าพื้นฐานนี่เปลี่ยนแปลงแรงมากคล้ายๆซิงเกอร์ลองไปดูซิงเกอร์ จะเห็นได้ว่าพี่เคย ทาง AIRA เราเชียร์มาตลอดปี2 ปีที่ผ่านมาจะเป็นคล้ายๆรูปแบบนี้ แต่ตอนนี้ประมาณนี้นะครับ
อืม
แต่ตอนนี้จบไปแล้วนะซิงเกอร์
<laughs> อ่ะมาตัว EPG บ้าง EPG
EPG Moving ใช้ไม่ได้ RSI สวย ก็คือตรงนี้ปุ๊บมันก็จะมี target อยู่ที่5.30 บาทอันนี้เป็น จดไว้ก่อนนะ5.30 บาท นะครับ เพราะนั้นตรงนี้ จะเป็น สัญญาณซื้อซ้ำซ้อน พอไปถึง5.30 บาทมันก็จะต้องเบรก5.15 บาทเพราะฉะนั้น target มันจะอยู่ที่5.70 บาท high เดิมพอดีเลยเป๊ะ
มีซื้อซ้ำซ้อนมีสัญญาณซื้อซ้ำซ้อนด้วยเหรอพี่พงษ์
ก็มีนี่ไง อั
อืม
นแรกใช่ไหม ตอนนี้ RSI มันบอก สัญญาณซื้อแล้ว แล้วรูป V shape เนี่ยมันบอกมันมี target อยู่5.35 บาท
อืม
เพราะฉะนั้นใน triple top เนี่ย5.15 บาทก็ฟันธงเลยว่าเบรกแน่นอน
อืม
แล้วเบรกมันก็จะซ้อนมันไป5.70 บาทก็ high เดิมพอดี
แต่เอาจริงๆนะตอนที่หลุด4.80 บาทอะเรา stop ไปก่อนเปล่าพี่พงษ์จริงๆอะวันเนี้ยเพิ่งกลับมาเราถึงค่อยมาซื้อวันนี้ใช่ป่ะ
ก็คือใช่ ตรงนี้เนี่ยตอนมันหลุดเนี่ยมันเป็นสัญญาณขายแล้วมันบอกว่า target มันอยู่ตรงนี้ มันก็บ้าเทคนิคจริงๆ
เออ
เห็นป่ะแล้วมันเป็น shadow ของมันพอดีเป๊ะ shadow ของมันก็คือ เดี๋ยวก่อนนะหลุดตรงนี้ก็ลงมาตรงนี้ใช่ไหม ตอนหลุด4.70 บาทมันบอกจะลงมา4.30 บาท แล้วตอนนี้มันบอกว่าถ้าหลุดถ้าเบรก4.30 บาทได้มันก็จะไป7 บาท
อืม
5.70 บาท 5.70 บาท
อืม อ่ะ
ซ้อนไปซ้อนมานะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไว้เราสอนกันยาวๆพี่พงษ์เดี๋ยวเรามาสอนกันยาว
สนุกดีนะ ตี trend line เนี่ย สนุกมาก
ๆอืมเพราะว่า
แต่มันยากมาก
<laughs> เพราะว่าบางทีเนี่ยต้องอาศัยการดูซ้ำดูบ่อยๆดูบ่อยๆแต่ว่าเบื้องต้น
มันเป็นศิลปะแหละมันไม่ใช่เป็น ไม่ได้เป็นอะไรเรียกไม่ได้เป็น มันเป็น art อะมันไม่ได้เป็นสายไม่ใช่วิทยาศาสตร์นะครับ
เบื้องต้นพี่พงษ์หลุด1,300อีกรอบแล้วเดี๋ยวเราไปลุ้นกันอีกที1,280ถูกป่ะ
ไม่หรอกบาทนี้คิดว่า
คิดว่า
บาทนี้เดี๋
สุดท้ายจะขึ้นมาปิดเหรอ
ยวขึ้นมาใหม่อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวลุ้นกันเดี๋ยวลุ้นกันที่ตัวเลข1,306ใช่ไหมพี่พงษ์
นะครับ 1306ครับ
อืมค่ะได้ค่ะพี่พงษ์วันนี้ขอบพระคุณนะคะ
ยินดีครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก่อนจะปิดให้ก่อน
<laughs> พี่พงษ์ออกให้ก่อน
แป๊บนะ
นี่เป็นภาพรวมนะคุณผู้ชมพี่พงศ์ก็ตีเส้นไว้ให้ละคือ อันนี้คือเหตุผลที่เราคุยกันต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วต่อเนื่องมาถึงสัปดาห์นี้ว่าพี่พงศ์บอกว่า1,300มันไม่ได้มีนัยยะหรอกเพราะเราตีกรอบอันนี้ไว้นะคะด้านล่างก็จะแถว 1,280 แต่ด้านบนวันนี้มันจะมีวันนี้เราเปิดแกลบลงมาถ้าเราปิดแกลบขึ้นไม่ได้แถว 1,306 ก็เดี๋ยวลุ้นกันต่อเดี๋ยวลุ้นกันต่อ
อืม